คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ อ่านโดยอัครพลทรัพยอาจิน คอลัมน์ที่ สามร้อยยี่สิบแปด ตอน คำแนะนำแห่งความสุข คนมีปัญญาจะได้ยินและเพิ่มพูนการเรียนรู้ และคนที่มีความเข้าใจจะได้การชี้แนะ พระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่ห้า สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ คนมีปัญญาคือคนฉลาดที่รู้จักคุณค่าและประโยชน์ของการรับฟัง เพราะรู้ว่านั่นคือการเรียนรู้และเพิ่มสิ่งที่รู้แล้วให้มากขึ้น หรือทำให้เข้าใจกระจ่างมากยิ่งขึ้นและสามารถนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ดีและปลอดภัยได้ครับ ดังที่พระคัมภีร์ฉบับ TNCV ได้แปลว่า ให้ผู้ที่ฉลาดรับฟังและเพิ่มพูนความรู้ ให้ผู้ที่มีความเข้าใจได้รับการชี้แนะ พระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่ห้าฉบับ TNCV แต่ที่ผมชอบกลับเป็นคำแปลโบราณของฉบับปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ที่ว่า เพื่อว่าคนผู้ฉลาดแล้วจะพึงฟังและทวีในการศึกษา และเพื่อว่าคนผู้เข้าใจแล้วจะพึงรู้จักถือท้ายเรือแห่งชีวิตของตน ใช่ครับ คนฉลาดพึงฟังและทวีความรู้ความเข้าใจ และนำสิ่งที่รู้มาใช้ในการนำนาวาแห่งชีวิตของตนและคนอื่นๆไปในทิศทางที่ถูกต้องและตลอดรอดฝั่งอย่างมีความสุข วันนี้มีเพื่อนส่งบทความสรุปการเรียนรู้ชีวิตของชายคนหนึ่งที่อายุ หกสิบ กว่าปีมาให้ครับ และผมเห็นว่ามีประเด็นที่น่าสนใจ จึงขอนำมาประยุกต์แบ่งปันเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแห่งความสุขไว้ดังนี้ครับ หนึ่ง เมื่ออายุมากขึ้นและสุขภาพเริ่มถดถอย ผมหันกลับมารักตัวเองมากขึ้น สอง เมื่อผมซื้อของ ผมไม่ต่อราคากับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายผักผลไม้ เพราะการจ่ายเงินเพิ่มอีกเล็กน้อยไม่มีผลกระทบกับชีวิตผม แต่อาจจะส่งผลต่อพวกเขา และเงินเพียงเล็กน้อยเหล่านี้อาจจะเป็นค่าเล่าเรียนให้ลูกๆของเขา สาม เมื่อผมจ่ายเงินค่ารถแท็กซี่ ผมจะไม่รอให้โชเฟอร์หาเศษเหรียญมาทอน แต่จะถือเป็นทิปให้เขา และอาจจะได้รอยยิ้มเป็นการตอบแทน เพราะยังไงเขาก็หาเลี้ยงชีพยากลำบากกว่าผม สี่ เมื่อผมฟังผู้สูงอายุเล่าเรื่องซ้ำๆ ผมจะไม่พูดกับท่านว่าเรื่องนี้ท่านเล่าหลายครั้งแล้ว เพราะเรื่องเหล่านี้อาจจะช่วยฟื้นความทรงจำและการรำลึกอดีตของพวกท่านก่อนที่มันจะหายไป ห้า เมื่อผมพบว่าใครคนใดทำผิดพลาด ผมจะบอกเขาและให้กำลังใจเขาในการแก้ไขตัวเอง แต่จะไม่ไปแก้ไขเขา เพราะการทำให้ทุกคนสมบูรณ์แบบนั้นไม่ใช่ความรับผิดชอบของผม หก เมื่อผมเห็นคนพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง ผมจะมองในแง่บวกและชื่นชมมากกว่าตำหนิ เพราะนั่นไม่เพียงแต่ทำให้เขาอารมณ์ดี แต่ยังเป็นประโยชน์กับตัวเราเองด้วย เจ็ด เมื่อผมเห็นรอยเปื้อนบนเสื้อผ้าหรือความบกพร่องบางอย่าง ผมจะไม่หงุดหงิดกังวลอีกต่อไป รวมทั้งผมจะมองข้ามข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของคนอื่น แต่จะมองที่จิตใจ นิสัย เจตนา และข้อดีของคนคนนั้นแทนรูปลักษณ์ภายนอก หรือสิ่งที่เกิดขึ้น แปด เมื่อผมพบคนที่ชอบดูถูกผม ผมจะอยู่ห่างๆพวกเขา เพราะพวกเขาไม่เข้าใจคุณค่าในตัวผม และยังทำให้จิตใจของผมขุ่นมัวไปเปล่าๆ เก้า เมื่อผมพบปะสนทนากับผู้อื่น ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือทางออนไลน์ ผมจะไม่ยึดถือความคิดเห็นของตัวเอง จนทำให้ต้องเสียมิตรภาพ เพราะการมีความสุขหรือถูกต้องอยู่คนเดียว นั้นสู้การมีความสุขกันทั่วหน้าไม่ได้ และข้อสิบครับ เมื่อผมตื่นขึ้นมาและยังหายใจได้ ผมจะขอบพระคุณพระเจ้าที่ยังประทานลมหายใจแก่ผม ผมจะถือว่าทุกวันเป็นวันสุดท้ายของชีวิต และผมจะทำสิ่งที่ทำให้ผมและคนที่ผมรักมีความสุข พี่น้องครับ หากว่าท่านเป็นคนฉลาดและมีปัญญา ก็จงรู้จักเรียนรู้ผ่านการอ่านและการรับฟังคนอื่นให้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำแนะนำจากพระเจ้า ผ่านทางพระคริสตธรรมคัมภีร์ ที่ปรากฏในพระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดได้กล่าวว่า ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นจุดเริ่มต้นของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอน พี่น้องที่รักครับ เพราะถ้าท่านทำตามด้วยความเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้า และคิดถึงจิตใจของผู้อื่นก่อนเสมอ นั่นจะทำให้ชีวิตและจิตใจของท่านสูงขึ้น และมีความสุขมากขึ้น ท่านจะเชื่อผมไหมครับ ลองทำตามคำแนะนำนี้ดูนะครับ รับรองว่าได้ผลดีแน่ครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังนะครับ สวัสดีครับคำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ อ่านโดยอัครพลทรัพยอาจิน